Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับสำหรับทิศทางของราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้มีบางช่วงบางตอนจริงๆก็ error ลงไปแต่ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับก่อนที่จะสามารถดีดกลับขึ้นมาได้ณเวลาคาปัจจุบันนี้ถือว่า price in ข่าวดีที่เกิดขึ้นจากทางฝั่งของประเทศกรีซไปแล้วหรือยังครับ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องประมาณหกวันทำการนะคะก่อนที่เมื่อวานมีการ ปิดตัวลบลงไปเล็กน้อยนะคะเพราะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราพูดคุยกันก็คงจำกันได้ว่าเอ่อนั้นก็ได้พูดว่าราคาทองคำนะคะก็มีการเหมือนกับมีการเก็งแล้วก็คาดการณ์ทางประเด็นทางด้านกรีกอยู่แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ปรับบวกขึ้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า พอหลังจากการเลือกตั้งของทางกรีกไปนะคะราคาทองคำก็มีการปรับบวกขึ้นไปแค่เล็กน้อยนะคะตรงนี้ก็ถือได้ว่ามีการคาดการณ์อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าราคาทองคำนะคะก็ประเด็นที่สำคัญแล้วก็ยังคงต้องติดตามต่อไปก็คือไม่ว่าจะเป็นการประชุมของทาง จี ยี่สิบ แล้วก็ทางสหรัฐอเมริกานะคะการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ทองคำให้ความสำคัญอย่างมากนะคะแล้วก็หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ถือว่าผ่านออกมา ในช่วงที่ผ่านมาก็แย่กว่าที่คาดนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็เลยมีการคาดหวังว่าจะมี คิว อี สาม จะเห็นได้ว่าราคาทองคำอย่างที่ปรับบวกขึ้นมาก็มีการคาดการณ์ประเด็นนี้ด้วยหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ ที่ประกาศออกมาในช่วง สัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะคะที่ตัวเลขไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็รอติดตามไม่ว่าจะเป็นวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะรวมถึงการประกาศ การกำหนดอัตราดอกเบี้ยของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยนะคะตรงนี้ก็เลย จะต้องดูว่าราคาทองคำนะคะจะเป็นยังไงหลังจากที่มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เสร็จนะคะอย่างเมื่อวานนี้กองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็มีการซื้อทองคำเพิ่มขึ้น สี่จุดสองสาม ตันนะคะตรงนี้ก็ ถือว่าระยะสั้นนะคะราคาทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะแต่ว่าแนวต้านที่สำคัญนะคะก็อยากจะให้ติดตามอย่างนักลงทุนรายวันนะคะดูที่แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ซึ่งถือว่ายังไม่สามารถผ่านไปได้ในครั้งที่แล้วนะคะก็ให้ดูแนวต้าน นี้เป็นแนวต้านที่สำคัญถ้าเกิดว่าสามารถผ่านแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะแนวต้านของวันก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บริเวณนี้นะคะการที่ราคาทองคำสามารถเบรกผ่าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึงจะมีโอกาสไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ที่เป็นแนวต้านของสัปดาห์นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกมากขึ้นสำหรับราคาทองคำนะคะส่วนแนวรับถ้านักลงทุนนะคะที่ จะรอเข้ามาสะสมนะคะรายวันก็อาจจะเล่นได้ในรอบสั้นๆนะคะก็ดูแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้า เหรียญนะคะการที่ราคาทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญมาโดยตลอดนะคะก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะแล้วก็แนวรับของสัปดาห์เราก็ให้ที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เหรียญถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญลงไปก็ถือว่าเป็นสัญญาณลบแล้วก็อาจจะมีแรงเทขายออกมาได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนรายวันนะคะยังในทางกรอบก็จะอยู่ แนวรับ หนึ่งพันหกร้อยเก้า เหรียญนะคะแล้วก็แนวต้านก็ให้ดูที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บริเวณนั้นค่ะ
ครับณเวลานี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยขยับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับในช่วงประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าก็ขยับขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยถ้าหากว่าการประชุมทั้ง จี ยี่สิบ แล้วก็การประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ราคาทองคำจะตอบรับอย่างไรแล้วก็จะไปแตะที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญมีความเป็นไปได้ไหมฮะ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะแล้วก็ ไม่มีการพูดถึงประเด็นทางด้าน คิว อี สาม โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงก็มีอยู่นะคะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดราคาทองคำปรับตัวลงแล้วก็สามารถรับอยู่ยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะก็ยังสามารถเข้ามาสะสมได้เพราะว่าก็ยังมีโอกาส rebound อยู่อย่างที่บอกว่าระยะสั้นภาพก็ยังเป็นบวกอยู่นะคะแต่ว่าถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญลงไปนะคะก็ถือว่าสัญญาณก็คือจะเป็นลบมากขึ้นนะคะแล้วก็น่าจะมีแรงเทขายออกมามากนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้เล่นตามกรอบไปก่อนนะคะการที่ราคาทองคำย่อตัวแนวรับก็อย่างที่บอก หนึ่งพันหกร้อย เหรียญถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะคะก็ให้เข้ามานักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็เข้ามาดูบริเวณนั้นได้นะคะแต่ถ้าเป็นระยะสั้นก็ให้ดูเคลื่อนไหวในวันไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ถือว่าราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆทุกวันค่ะ
ครับมาดูในฝั่งของกรอบ futures กันบ้างครับคุณณัฐประเมินไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะสำหรับซีรีส์ M นะคะก็ดูแนวรับที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะแต่ถ้าเป็นราคาทองคำในประเทศนะคะแนวรับก็ดูที่ สองหมื่นสี่พัน ห้าสิบ บาทนะคะส่วนแนวต้านที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับขอสั้นๆนิดนึงครับซีรีส์ M เนี่ยน่าจะสามารถลงทุนได้จนถึงช่วงสักเท่าไหร่ครับเพราะกำลังจะสิ้นสุดสัญญาแล้วด้วย
ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าก็ก็เริ่มเป็นสัปดาห์สุดท้ายก็น่าจะมีการเคลื่อนไหวที่น้อยที่น้อยลงนะคะราคาทองคำก็ก็อาจจะมีลิควิดที่น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้นักลงทุนก็เริ่มทยอยปิดสถานะถือครองค่ะ
ครับผมเอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ